อาหารมื้อเช้าเบาๆกันค่ะ สวัสดีค่ะ SP พรพร Family กับขนมจีบเจ้าอร่อยของชลบุรี นี่ค่ะมาเป็นกล่องแบบนี้ขนมจีบเจ๊จิ๋ม ในกล่องก็จะมี ค่ะ มีไม้มาให้ด้วย มีกระเทียม เจียวนะคะ แล้วก็ซอส เป็นซอสพริก แล้วก็เป็น โชยุ <laughs> ซีอิ๊วขาวเนาะ แล้วก็นี่คือขนมจีบแสนอร่อย ก็จะใส่กล่องกระดาษ แล้วก็มีถุงรองอีกทีนึง ก็จะมาแบบนี้นะคะ จะเอาใส่จาน อันนี้ออกก่อนเนาะ นี่หนึ่งกล่องหนึ่งกล่องนี้ก็มี 5 10 15 20 25 ลูก 25 ลูกกับ50 บาทค่ะ เราก็จะได้ประมาณนี้ แล้วก็ เอาซอส จะราดไปเลยก็ได้ แต่ ไม่น่าจะกินหมดในมื้อเดียวก็ แยกไว้ดีกว่าค่ะ กระเทียมเจียว แล้วก็โรยไปเลย กระเทียมเจียว เรียบร้อยกับ ขนมจีบ ดูใกล้ๆค่ะ ขนมจีบ เจ๊จิ๋มที่อร่อยอีกอย่างหนึ่งก็คือ เป็นขนมเปี๊ยะแบบนี้ค่ะ ขนมเปี๊ยะ จะแกะให้ดูนะคะ มาชลบุรีก็ เป็นอย่างหนึ่งที่ ไม่ควรพลาดนะคะ ค่ะ นี่คือขนมเปี๊ยะเจ๊จิ๋ม ก็ ของอร่อยอีกอย่างของชลบุรีค่ะ เดี๋ยว ให้ดูข้างในนะคะ นี่ค่ะ เป็นถั่ว ไข่เค็ม ก็ ประมาณนี้ค่ะ มื้อเช้าง่ายๆ อร่อยอิ่มท้อง ขนมจีบ ขนมเปี๊ยะ แล้วก็กาแฟดำ ก็ จบคลิปนี้แค่นี้นะคะ ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ สวัสดีค่ะ